ตึกตกตึกนี่ตกอยู่มาเลพู้นบ่
ตกอยู่ไทยเจ้า
ตกอยู่ไทย
ออกเอ้ยเข้าเข้ามาไทยเขามาจำพาสปอร์ต
โอ้
เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามมื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบุญมาก็มาหาอนามสาวนุ่นเนาะสาวนุ่นนี่ก็เพิ่นก็เป็นผู้สาวหั้นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่แบบว่าเป็นเป็นรอยเนาะมือเพิ่นนี่ใช้การบ่ได้เนาะซั้นแหละเราเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะ วันนี้ก็มาหาสาวนุ่นแหละเนาะ
สบายดีเด้อสาวนุ่น
โดยสบายดี
มาฮอดสาวนุ่นแหละ
โ
เจ้า
เจ้าสบายดีสาวนุ่น
ดยเนาะ
โดย
เจ้าสบายดีสัน
อ่าถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะมาหาทางสาวนุ่นเพิ่นก็บ่เคยมา
มาหาสาวนุ่นก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ
แม่นก็เห็นหลายผู้หลายคนเนาะเข้ามาหาเพิ่นหรือว่าช่องใหญ่
อันสาวนุ่นนี่อ่าอายุจักปีแล้วก็
อายุสามสิบสองเจ้า
สามสิบสองปี
สามสิบสองปี
เป็นคนบ้านนี่บ่
บ้านเมืองสองคอนบ้านนากะลึงเจ้า
โอ้อยู่เมืองสองคอน
ไปแขวงสะหวันนะเขตนะ
เอ่ออยู่ในแขวงสะหวันนะเขตนี่เนาะ
โดย
อันมานี่นี่มาเฮ็ดงานบ่
บ่เจ้าว่าอันนั้นนะพี่น้องตอนแรกก็คิดนั่นนั่นแหละ
อืม
อ๋อ
คิดอยากมาเฮ็ดงานแต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงานบ่ได้เนาะบ่ได้อยากเฮ็ดงานแบบล้างถ้วยล้างหยังให้เพิ่นน่ะนะ
อื
โอ้
ม
อันสาวนุ่นนี่นั่น
ก็ก็คือหาเงินอยากปัวตัวเองอะนะจ๊ะ
โอ้
อ๋อ
เพิ่นให้เดือนเท่าไหร่ล่ะมาอยู่
อันสะ
เพิ่นก็ถามว่าเพิ่นให้เป็นเดือนเพิ่นก็ให้ใช้จ่ายให้นั่นเวลาไปหาหมอเพิ่นก็พาไปอยู่นะ
นำเพิ่น อืม
โอ้
โดนๆจังว่าได้ไปสองสามเทื่อแหละ
โดยโดย
มันก็ต้องเว้นว่างระยะว่างไปเนาะเกินไป
โอ้
อืม
ทีๆกันก็บ่ได้
อันสาวนุ่นนี่บ่ได้มีครอบมีครัวบ่
แม่น
ยังเจ้า
โอ้ยังบ่ทันมีเนาะ
ๆถือว่ายังโสดเนาะ
เนาะ
อืม
มามาอยู่นี่ดนแล้วบ่สนุก
อืม
อยู่นี่ได้เดือนกว่าแล้วเจ้า
โอ้
ได้เดือนกว่าอันแต่ก่อนนี่เจ้านี่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไสก่อนจะเว้า
เฮ็ดงานอยู่มาเลเจ้า
เฮ็ดงานอยู่มาเลโอ้ไปได้จัก
โดย
อืม
ปีแล้วไปเฮ็ดงานอยู่
ไปปีหนึ่งเจ้า
ไปได้ปีหนึ่ง
โดย
โอ้แล้วคือว่าว่าได้ยินว่าว่าอันน่ะตกตึกตกตึกนี่ตกอยู่มาเลพู้นบ่
ตกอยู่ไทยเจ้า
ตกอยู่ไทย
ออกเอ้ยเข้าเข้ามาไทยเขามาจำพาสปอร์ต
โอ
โอ้
จำพาสปอร์ตแล้วก็พักอยู่ไทยอยู่สามมื้อ
้ อืม
มื้อที่สามว่าสิเข้าไปตกตึกก่อน
โอ้แบบว่ามามาจ้ำบัตรสปอร์ตอยู่ฝั่งไทยเนาะแต่
อืม
โดย
ว่านอนท่าบ่นอนท่าจ้ำบัตรสปอร์ต
บ่อันมาเฮาจำแล้วนะมาว่าชายแดนเนาะจำแล้วก็มาพักคือเฮาพักพาสปอร์ตเฮา
เออ
โอ้ครับบ่ได้มาจำ
อะนะ
โอ้
เฮาก็ต้องมาค้างอยู่ประเทศก่อนจักคืนสองคืนซี้นะ
อยู่ลาวพาสปอร์ต
อ๋อ
ปกติก็แนวนั้นอยู่แล้ว
อืม
คิดว่ามาจำอยู่ลาวเราบ่ได้มาฮอดเนาะ
โดย
บ่พอชายแดนอยู่ไสก็จำอยู่หั้นได้จังซี้นะ
โอ
อืม้
อันในตกตึกนี่ตกตอนกลางคืนหรือกลางเว็นนี่
ตอนบ่ายสองกลางคืนเจ้า
ตอนบ่ายสองกลางคืนโอ
นอนหลับ โดย้
นอนหลับเนาะ
มันเป็นบ่ายนอนนะเจ้า
โอ้
โอ้นอนละเมอเนาะ
โดยนอนละเมอ
อันสาวนุ่นนอนกับไผซะอันอยู่ใน
นอนผู้เดียวจ้ะเพราะว่าโรงแรมเพิ่นให้อยู่ผู้เดียว
โอ้
อืม
เพิ่น
แบบเรา
แบบว่า
ให้อยู่
ไป
ไปแบบไปผู้เดียวบ่ไป
โดยเพิ่นไปกับหมู่หลายคนนั่นแหละแต่ว่าหมู่น่ะเพิ่นก็เพิ่นให้แยกห้องกันนอนเพราะว่าเพิ่นก็อยากได้ค่าโรงแรมเนาะ
โอ
ถ้ารวมนำ
อ๋อ
้
กันก็ได้แค่ห้าร้อยเท่านั้นเพิ่นก็จะได้
อืม
ห้องละห้าร้อย ห้าร้อยจังซี้นะ
โอ
โอ้เพิ่นให้
อืม
้
นอนคนละห้อง
โดย
นอนคนละห้อง
อันนอนนำมือนี่ก็บ่ได้ล็อกประตอกประตูบ่เนาะเวลานอน
ประตูน่ะล็อกหมดแต่ว่าตอนนอน้ตอนตื่นตอนตกตึกแล้วบ่รู้ว่าเปิดได้จั่งใดนะ
โอ
อืม
คนละเมอเนาะ
บ่รู้เมื่อเนาะ
โอ้
ก็บ่รู้ว่าละเมอหรือว่าผีอำหรือว่าหยังก็บ่รู้หั้นน่ะ
อืม โอ
แบบย่างไปเลย
้
แบบ
บ่
โดยย่างไปเลยแล้วประตูก็เปิดไปเองเลยหั้นนะ
บ่รู้สึกเลยเนาะแบบนี้เนาะ โอ
อืม
้
แล้วบัดนี้ตกนี่จักชั้นจะตกนี่
สี่ชั้นจ้ะ
โอ้อยู่ชั้น้สี่
โอ
โดย
และ
สามเมตร
อันนั้นบ่ไผเห็นหรือว่าแนวใดบ่
โอ้ยี่สิบเมตรบ่ความสูง
โดย
คนอันนั้นบ่คนเห็น้บ่
โอ
เพิ่นเห็นหมดนั่นแหละเพราะว่าหนึ่งเพิ่นก็ยังบ่ได้นอนนะในเมืองน่ะ
โอ
เพิ่นบ่ได้นอน้ง่ายและอีกอย่างเพิ่นมีกล้องวงจรแล้วตกลงมันก็ดัง
อืมๆ
โอ
โอ้
เพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็เห็นจั่งใดเพิ่นก็ช่วยบ่ได้เพิ่นโทรรถให้รถบ่จึงมารับมาเอา
้
โอ
อืม้
แล้วก็เลยอันน่ะเสียมือข้างหนึ่งบ่
โดย
โอ
ไปแล้วก็สลบไปสลบอยู่โรงบาลบ่ได้ตอนเราตกก็บ่สลบ
้ โอ้เบิ่งขออนุญาตเบิ่งมือจ้ะเนาะ
โดย
อื
อืม
ม
โอ้
อืมๆๆ
ก็ก็กำได้อยู่เนาะสำนวนเนาะ
จำได้จ้ะตอนนี้มันคานิ้วโป้งอยู่เดียว
โอ้เรา
โอ้
โอ
ต้องแบบเอานิ้วโป้งออกก่อน
้
โดย
แบบนิ้วโป้ก็แบบคดคดบ่ได้นิ้วโป้เนาะแบบซื่อเลยบ่แบบคดนี่บ่ได้เนาะ
อืม
กดได้จ้ะ
โอ
แต่มัน้ก็หักได้หมดหักก็ก็แกะได้
อืม
เอ
หมด
เออ
อแต่ว่ามันมันเป็นน้ำเส้นเนาะเว้าง่ายๆ
โดยมันเป็นนำเส้น
โอ
อื้ มๆแบบบ่ได้มีอันน่ะบาดแผลบ่อนอื่นบ่ตอนตกนี่
หัวแตกจ้ะ
โอ
อื
หัวแตกแล้วอันนี้
้
ม
มันหยดนี่กระดูก
อืม
แต่ก็แขนลอยนี่ก็คือสิบ่บ่เกี่ยวกับตัวนี้ดอกมันน่ะลอยเลยเส้นซื่อๆ
โอ
อื
แต่ว่าอันนี้
อืม
้
น่ะกระดูกหลุดแต่มันก็บ่เป็นหยัง
ม
โดยโดย
ลูกหลุดเนาะอืมอืมๆเพราะว่ามันก็สารพัดได้เนาะ
โดย
จักจักอันน่ะจักคืนนอนปัวอยู่พู้
เอ่อเดือนกว่าบ่หรือสองเดือนจื่อบ่ได้
โอ้นอนไปปัวอยู่โรงโรงพยาบาลน่ะเนาะ
อยู่โดยนอนอยู่โรงหมอ
ปัวปัวอยู่ไสปัวอยู่ไทยบ่เจ้าปัวน่ะ
โอ้
โดยอยู่หาดใหญ่พู้น
โอ
อยู่ภาคใต้
อืม
้
โอ้ตกตกอยู่หาดใหญ่ตกตึกเนาะโอ้
โดย
อืมอันแบบพี่น้องก็ไปเบิ่งบ่คือว่าเจ้าอยู่พู้นน่ะ
โดยพี่น้องแหละไปเบิ่งอันเป็นลูกน้าสาวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไทยพอดี
โอ
เพิ่นก็เลยไป้เบิ่งสองคน ตอนแรกๆหั้นน้องชายน้องชายตัวเองนั่นแหละเพิ่
อืม
อืม
นอยู่ลาวนั่นแหละเพิ่นก็ฟ้าวข้ามไปเบิ่งเลย
โดย
ไปเบิ่งแล้วก็ น้องชายสิมาเปลี่ยนกันหั้นนะน้องชายมาแล้วก็อันน้องอีกน้องสาวลูกน้องสาวอีกไปเบิ่งสองคน
โอ้สนุ่นตอนรักษาจะพูดค่าใช้จ่ายได้ซะมันแบบใดแบบ เจ้าของโรงแรมเพิ่นบ่หรือว่าใดเป็นผู้ใช้จ่ายให้เรานะจ่ายเองเนาะ
บ่จ่ายเอง โดย
ถือว่าเราจ่ายเองเนาะเบิด
โอ้
โดยจ่ายเองหมด
หลายบ่ การใช้จ่าย
หมด สองแสน
โอ
อื้
อืม
เดือนหนึ่งบ่จะอยู่พุ
ม
เดือนหนึ่งสองหรือสามสามแสนเจ้า
โอ
อื้
เบิดสามแสน
ม
โดย
อืม
สามแสนนี่จักเดือนนอนอยู่โรงหมอ
เดือนหนึ่งสองเดือนนี่แหละ
อื
ก็จื่อบ่ค่อยได้บ่ได้เจ้า
ม
หักหัก
โอ้
แบบเรานั่นแล้วก็แขนเนาะก็แบบทำงานเป็นปกติปานใดเนาะหลังจากออกมาจากโรงหมออะนะ
โดย
บัดนี้มามาอยู่บ้านบ่
ออกจากโรงหมอก็ยังบ่จื่อหยังเลยเจ้า
อ๋อ
เพิ่นหากก็คิดว่าเราฟื้นโตซื่อแล้วก็ให้เราออกมา
เออ
มารักษาอยู่บ้านนะ แต่ก็มาอยู่หนองคายก็ยังข้ามบ่ได้
อืม
นอนท่าประมาณครึ่งเดือนแล้วจั่งได้ข้ามได้เพราะว่าเพิ่นปิดไอ้โควิดเดะ
อาๆ
โอ
เพิ่นบ่ให้เพิ่นปิด
ถือว่าช่วง
เออ
้
ช่วงโควิด
ช่วงโควิดเนาะจะเป็นนี่เนาะ
โดยโดย โดยช่วงโควิดเลย
อื
โอ
ม้
มันปิดก็
แบบฟื้นมาแล้วจำหยังบ่ได้เลยเนาะ
โดยพอกลับมาบ้านแล้วก็ได้เดือนหนึ่งแม่เขาก็เสีย
โอ
อืม
ข้อยก็ยังบ่รู้หยังเลยยังลุก
้
ฮอดพาแม่ไปส่งแม่อยู่ปราสาทก็ยังไปบ่ได้เพราะว่าตัวเองมันไปไสบ่ได้
โอ้เดี๋ยวนี้พ่อแม่เสียเบิดแล้วบ่
อืม
โดยเสียไปแล้ว
อันอยู่กับไผซะเดี๋ยวนี้น่ะ
ตอนนี้ก็อยู่นั่นอยู่นำเพิ่นนี่แหละ
เออ
เจ้า
บ่ซ้ำคือเมื่อบ้านนี่ก็อยู่กับไผน่ะ
ก็
เอื้อยบ่กับน้อง
อยู่กับเอื้อยน้องนั่นแหละแต่ว่าก็คือเราก็เพิ่นก็คันเมื่อไปก็เพิ่นก็เราก็บ่ได้ไปรักษาคือเก่าก็เลยบ่อยากเมือความหมาย
โอ้ อื
โอ้ก็ได้
ม
ที่มาอยู่ในนี้ก็คือบ่อยากเมือบ้านญ้อนว่ามันบ่ได้รักษานี่แหละอยากปัวอยากหายอยากเซา
โด
โอ้
หั้นนะ
มามาอยู่นี่นี่เพิ่นพาไปหาหมอบ่
เพิ่นพาไปอยู่สองสามเทื่อ
เออไปปัวอยู่ไสเจ้าปัว
อื ม
ปัวอยู่สวรรค์ไปเจ้า
อยู่อยู่ในสวรรค์นี่บ่
โอ้หมอแขวงบ่
แต่คนที่พาไปนั้นเขาเฮ็ดงานแล้ว
โอ
เขาเฮ็ดเวียกเป็นบริษัทแล้วก็เลยมันบ่มีคนพาไปแบบนี้
้
ก็เลยข้อยก็สิบ่ได้ปัวก็เลย
ปัวอยู่ ปัวอยู่ในสวรรค์นี่เนาะ
ข้อยก็เลย โดยอยู่โรงหมอมณีสวรรค์
เออ อันค่าค่าปิ้นค่าปัวนี่เท่าใดจะปัวอยู่
สามแสนแต่ละเทื่อ
ไป ไปแต่ไปแต่ละเทื่อนะ
โดย
อืม
แต่ว่าข้อยนั้นอยากไปอยู่พู้นบ่ได้อยากถ้าอยู่ในนี้นั้นมันก็บ่มีคนพาไปคือเก่า
โอ
โดยโดย้
อยากไปอยู่ใกล้ๆหมอแล้วเราคือเราอยาก อยากไป
แบบ แบบสมมุติเราไปเช่าห้องเช่าหยังอยู่นี่เดือนเท่าใดเขาเช่าอยู่นะ
ประมาณ เจ็ดแปดแสนนี่แหละ
เออค่าห้องอะเนาะ
อืม
โดย
เขาเขานัดเด้นัดแบบใดนัดนี่ เป็นเดือนบ่คือเป็นแนวใดเขานัดปัว
อันมณีสวรรค์เนี่ยคือแล้วแต่เราเราจะไป
โอ้แบบเพิ่นเพิ่นบ่ได้นัดให้เราไปเนาะโอ้
อาทิตย์ละเทื่อหรืออาทิตย์ละ โดย
เว้าง่ายๆก็เพิ่นว่าวิธีการปัวนี่แบบบำบัดเนาะ
โดยเพิ่นก็จะให้แต่ว่าเราจะไปอาทิตย์ละเทื่อหรืออาทิตย์ละสองเทื่อ
โอ
หรือว่าไปแบบรับยาอิหยังมากินบ่
้
แต่ว่ามณีสวรรค์นี่เพิ่น
เนี่ย
โดยเพิ่นมียาให้แต่ว่าก็บ่ได้คันเราบ่ไปรักษาเพิ่นก็บ่มียาเนาะ
อืม
โอ้ไปแต่เทื่อแล้วเพิ่นเฮ็ดให้แบบใดเพิ่นบำบัด
อืม
เพิ่นฝังเข็มเจ้าฝังเข็มอย่างเดียว
คือแบบ โอ้ฝังเข็ม
หักไข้อยู่บ่ตั้งแต่ไปรักษานำเพิ่นนี่หรือว่าจั่งใด
ก็ตั้งแต่ไปรักษานำเพิ่นมาแหละจังว่ามาแล้วนี่ได้
โอ
โอ้
จึงได้ไปหาตะเวนหาอยาก อยากหาปัวอย่างนั้นนี่
โอ
โด
เพราะว่าหาเงินหาคำได้
้
โดย
แล้วเก็บเงินแล้วไปหาหาเพิ่นอีกเนาะ
โดย
ก็ตอนนี้ก็ยังเจ็บยังหยังอยู่บ่แขนเจ้า
บ่ได้เจ็บแต่มันแต่ว่าเวลาเรายกขึ้นแล้วมันจะตึงๆนี่
บ่ได้เจ็บเนาะ โอ้
มันจะเข่งๆเนาะ
โดย
มันจะคัดแบบนั้นเนาะ
โดย
แต่ถ้าเราได้ປິ່นปัวแบบต่อเนื่องแบบ ตลอดเนาะเว้าง่ายๆเนาะก็
โดย
อาจจะไข้ขึ้นมีโอกาสว่าดีขึ้นเนาะ
มีโอกาส แม่นมีโอกาสหาย
โดย
แม่นๆ
อันถนนขอโทษทางคือนอนพลิกข้างก็ได้เนาะบ่ได้เป็นหยังเนาะ
นอนได้จ้ะ
นอนพลิกข้างเครื่องเบื้องเบื้องแขนแบบนั้น
อืม
เออนอนนอนได้อยู่จ้ะ
โอ้เต็งได้อยู่เนาะ
โดย
โอ้
เวลาเราอั่นจับหันจับนี่ได้จ้ะแบบหิวหันหิวนี่ได้อยู่บ่มือ
จับนี่มันข้างนี้มันจับบ่ค่อยได้
โอ
มันก็ได้ได้เดียวนึง
้
โอ้แบบมันยังใช้แรงบ่ได้เต็มที่เนาะโอ้
โดย โดย
ก็ใช้แต่แขนขวาเป็นหลักเนาะ
ถามว่าแฮงนี่ว่ามันมีแฮงอยู่แต่ว่าต่างแต่ว่าเส้นมันเฮ็ดให้มือเราเนี่ย เราบ่สามารถที่จับหยังได้ในหลาย
อื
โอ้แบบจับแนว
หั้นนะ
ม
หนักบ่ได้เนาะ
โดยเราเราจับแล้วเราจะแกว่งแขนได้มันก็บ่สะดวก
โอ้ โอ
แต่เรื่องแฮงมัน้มีแฮงอยู่
โดยโดย
ก็บายก็ยังรู้สึกอยู่เนาะ
โดย
โอ
มันบ่ได้เป็นมันบ่ได้ตาย
หาก้เพราะว่ามันมันมันเส้นมันเข่งเนาะเส้นตึงเว้าง่ายๆหั้นนะ
โดย
อืมๆแล้ว
โอ้ผ่านมานี่เคยปัวอยู่สวรรค์นี่เนาะ
โดย ก็แต่แม่ข้อยยังบ่เสียข้อยก็เที่ยวมาสวรรค์นี่แหละ
ก็เคยข้ามไปแบบปัวอยู่ไทยอีกอยู่บ่
เคยข้ามไปเทื่อหนึ่งข้ามไปแล้วก็ กลับมาเพราะว่า หนึ่งข้ามไปแล้วมันบ่มีเงินปัว
อืม
เพราะว่าหนึ่งมาก็มันสิแพงกว่าทางเราเนาะ
โดยแม่นจ้ะ
หนึ่งมาก็เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังไปอีกเนาะอยู่พู้นเนาะ
เฮ็ดบัตรไปอีกอย่างอยู่ไทยมันยากก็อยากอยู่ก็บ่อยากอยู่แน่เพราะว่ามันต้องยากเวลาเราไปจำบัตรจำหยัง
แม่นหนึ่ง
อืม
ไปไปผู้เดียวบ่
มาก็ เฮ็ดเฮ็ดงานก็บ่อยากบ่อยากสะดวก
คันไปทั้งสองคนเอาผู้นั้นผู้นี้ไปนำโดยก็เขาก็เสียเงินก็บ่อยากให้เขาไปนำแล้วก็คันเราอยากให้เขาไปนำเราก็ต้องมีเงินจ่ายค่าเดินทางเขา
โอ้
แม่น
แม่นอยู่พี่น้องนั่นแหละแต่ว่าเขาก็บ่มีเงินคือกันหั้นนะ
แม่นๆแม่น โดย
ไปปฏิการใช้จ่ายเนาะ
โดย
โอ้
หากอันน่ะสาวนนท์นี่ก็
ไปคนเดียว
หากก็มาอยู่ในนี่บ่เฮ็ดงานแต่เก่าก็ไปเฮ็ดงานบ่
บ่ได้เฮ็ดงานเจ้ามาอั่นพี่น้องกันน่ะนะมานั่นอยู่นำเพิ่นซื่อๆมาพักก็คือว่าสิไปหาหมอหั้นแหละ
โอ้ หากตั้งแต่เป็นเป็นอันนี้มานี่บ่ได้ไปหาเฮ็ดงานเนาะ
โดยบ่ได้เฮ็ดงาน
อ๋อ
แต่ว่าก็อยู่อยู่เวียงก็ได้เฮ็ดอยู่ ได้ล้างถ้วยพุ่นน่ะนะถ้วยมือเดียวแหละ เปลืองน้ำคือหยังถ้วยมันบ่สะอาดเด้เราต้องใส่น้ำไปหลาย
แม่น ตอนเจ้าเฮ็ดอัน เฮ็ดงานอยู่พุ่นได้ซะเพิ่น เจ้าให้เดือนเท่าใด
อยู่ไสเจ้า
อยู่กรุงเทพอยู่บ่อนเจ้าไปเฮ็ด
อยู่มาเล
แม่นเดือนหนึ่งเท่าใด
ได้ สามสี่หมื่นแต่ว่าฝากเงินืมาให้แม่
อ ม
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่มาเล
ให้แม่ เฮ็ดเรือน แล้วก็ซื้อบ้านตัวเองแหน่
โอ
แล้ว
้
อืม
ก็ข้อยก็ขายเด้บ้านนี่ขายมาปัวตัวเองนี่แหละ
โอ้
โดย
อืม
คือเสียดายอยู่อยากได้คืนอยู่แต่ว่า
ครับตอนนั้น โอ้ตอนนั้นก็ ถือว่ามีเกือบสิครบเลยเนาะสาวนุ่นเนาะ
เจ้าขายเท่าไรนะ
อิหยังก็เจ้า
ว่าตอนทำงานอยู่มาเลก็ถือว่าก็มีขึ้นฮอดหลายเติบเลยเนาะช่วงนั้นเนาะ
โดยแต่ว่าให้เงินเก็บตัวเองนี่บ่มีมีแต่ส่งมาบ้านอย่างเดียว
อืม
มีบัญชีตัวเองอยู่แต่ว่าบ่ได้เก็บเงินเข้าฮอดบ่ฮอดสองหมื่นจักเทื่อ
โอ
เอาเงินปาไว้ในบัญชีก็ประมาณหมื่นหนึ่งนี่แหละ
้
อืม
หลังจากเป็นจังซี่แล้วก็ก็ได้ขายไปใช้จ่ายผัวตัวเองเนาะสาวนุ่นเนาะโอ
โดย
อืม้ เจ้าขายเรือนในราคาเท่าไรนะที่มาປິ່นปัว
อันก็คือแบบขายตอนแรกนั่นจะขายแสนห้าแต่ว่า
แบบ อื ม
เขาต่อเขาจะได้ก็เลยให้เขาเก้าหมื่น
อืม
เขาต่อลง
แบบตอนนั้นเราก็แบบต้องการใช้เงินแน่
โดยจะได้เงินจากปัวตัวเองนะ
โอ้
ก็เลย
ถือว่า
มันหาทางออกบ่ได้แล้วก็เลยจำเป็นต้องได้ขาย
ปิ่น แม่นປິ່นปัวหรือว่าเราเองนี่แหละเนาะ
เออ
ถือว่าเบิด
โอ้หลังจากไปสวรรค์มาสองสามครั้งก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยู่เนาะสาวนุ่นเนาะ
อืม
โดย
ก็ไคอยู่เนาะ
โอ
โดย
ไคกว่าแต่ก่อน
้
พอได้ปัวต่อเนื่องตอนนั้นก็เราก็คือสิเซาแล้วบัดนี้นะ
โอ้
แต่ว่าก็คือมันก็บ่ได้ปัวมันก็เป็นปีแล้วเด้นี่
โอ้
แม่น
คือมันอยู่
ค่ะอันไปปัวอันใด
แต่ว่าวังมาอยู่นี่ก็นี่กำลังไปนวดไปหยังสามเทื่อนี่ล่ะ
อืมก็คือว่าได้เพราะว่าพ่อแม่เราก็เพิ่นบ่อยู่แหละเนาะ
เป็น
โดย
ก็บ่มีผู้ใดอ่าหาเงินแม่นบ่มีผู้ใดหาเงินแบบ
ก็บ่มีผู้ใดหัวซาเรา โดย
สิเสียสละให้เรา
โดย
อืม
เนาะก็เป็นตาอีตนเพิ่นเนาะเพิ่นก็
โดยโดย
ยากเนาะสิไปเฮ็ดงานไปรับจ้างก็ยากที่จะผู้มีผู้รับเราเนาะ
ถ้า
โดย
แม่น
แม่นเราเพราะว่าเราบ่
เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็
เฮ็ดงานอ่ามัน
เฮ็ดงานเบื้องเดียวเดะ
เออมันบ่ได้เต็มที่เนาะ
โดย
แม่น
สำหรับค่าจ้างเพิ่นเนาะ
โดย
ก็อยากลำบากแหน่คือว่าแหละ
ถ้าว่ามีทางอ้ายเพิ่นเนาะหรือว่าเอ่อเพิ่นสิมาแบบช่วยປິ່นปัวอิหยังเจ้าซี้
ก็รับเนาะถ้านั่นเนาะเป็นปัวเนาะ
ก็ โดย
<laughs>
ถ้าเพิ่นมาปัวมันก็ฮักหั้นแหละ
อื
เออ
ก็เราก็อยากดีเนาะ
ม
ก็ดีใจเนาะสาวนุ่นเนาะ
โดย
โดยก็ขอบคุณหลายๆถ้ามีคนคิดอยากช่วยอันนั้นน่ะก็ได้
ถ้าว่าเพิ่นฮักว่าซั่นเนาะ เออ
อืม
เพราะว่า
ถ้าว่าไผผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากเข้ามาช่วยทางอ่าสาว
โดย
ถ้านั่นก็ติดต่อมาเนาะทางอันน่ะ
นุ่นเพิ่นก็ แม่นเพราะว่าทางสาวนุ่นเพิ่นก็
ช่องได้เลยเนาะ
โดย
ก็น่าสงสารอยู่เนาะเพราะว่าเราอ่าเฮ็ดงานเบื้องเดียวก็บ่มีไผรับแน่เนาะ
โดย
โดยอาศัยอ่าพ่อแม่ก็เพิ่นก็บ่อยู่นำแหละเนาะ
โดยเพิ่นก็ไปแล้ว
อืม
โอ้ปัจจุบันนี้แต่เอื้อยน้องซื่อๆเนาะ
คันที่อาศัยเอื้อยโดยอาศัยเอื้อยน้องก็เพิ่นก็บ่มีคือกันหั้นนะ
ครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ
เข้าใจเพิ่นอยู่โดยแม่นล่ะเพิ่นก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว
เพิ่นแฮ่งมีภาระกว่าเราอีกเนาะเรายังว่าผู้เดียวแม่นบ่
โดย โดยเราก็คิดว่าเราตัวคนเดียวเออเราเป็นจั่งใดก็ช่างเราก็ไปลองไปแต่ตัวเองเบิ่งหั้นนะ
เออ
ก็เจ้านี่ก็ยังบ่เคยมีครอบครัวเนาะก็ถือว่า
ก็บ่เคยมีบ่มีผู้บ่าวน่ะมีจ้ะ
โอ
ผู้บ่าวน่ะก็อยู่นำกันแหละแต่ก็อยู่นำกันบ่ได้โดน
้ อืม
โอ้ อายุนี่อยู่ตอนเจ้าบ่ทันได้เป็นอันแบบนี้แม่นบ่
โดย โดยแต่หลายปีแล้วแหละ
อ๋อ
โอ
เออ้
ตั้งแต่ข้อยอายุยี่สิบกว่าปี
อื
สิบกว่าปี
ม
แปดสิบเก้า
โดยแต่ก็บ่บ่เคยเคยมีลูกมีเต้าบ่
บ่มีลูก
บ่มีเนาะ
โดยยังบ่มีเลย
อืม
ผู้บ่าวนี่เลิกกันตอนที่เราเป็นแบบนี้บ่หรือว่าเลิกก่อนหน้านั้น
บ่เลิกกันแต่โดนแล้ว
อ๋อเลิกเลิกก่อนที่ว่า
แต่เราไปเฮ็ดงานอยู่มาเลเลยคือเราบ่มีผู้ใดเลยเราก็
เราสิ
อื
อยู่
ม
เลิกกันแต่ตอนก่อนนั้นแต่โดนแล้ว
จะเป็นนี่มาได้จักปีละ
สามปีแล้ว
สามปี
โอ้เป็นนั้นมานี่
อืม
เป็นตอนโควิดเด้โควิดเข้าไทย
สามปีแล้วเนาะ แม่นแล้วแต่โควิด
อืม
แม่น
ว่าหั้นนะถ้าว่าอยากขออันน่ะเฟซสาวนุ่นไว้ได้บ่ยันว่าเพิ่นอยากติดต่อมานะยันว่าเพิ่นมีความช่วยเหลือเนาะอยากติดต่อมาหาสาวนุ่นน่ะนะ
แบบ ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ได้อยู่จ้ะ
อืม
แนวใดก็เฟซเจ้าน่ะ
อ่าภาษาอังกฤษนนนนรัตนบุตร
โอ้แบบกดมาแบบเบิ่งได้บ่
กดเบิ่งได้บ่เออ
อืม
ได้จ้ะ
บ่ปิวแล้ว
แบบว่ายันว่าเพิ่นอยากติดต่อหาสาวนุ่นเนาะ
แม่นแม่น
อืม
บางทีผู้ใหญ่เนาะแบบเพิ่นอยากช่วยเราก็มีเนาะ
โดย
อืม
แบบ LINE เจ้าก็ดิ้นบ่
เราเล่นอยู่แต่ว่ามันอันนั้นแล้วมันมันเพตอนเราตกตึก
โอ้
แต่ก็
นี่ก็แม่นชื่อเฟซของเพิ่นเนาะ
ภาษาอังกฤษบ่
โดย
อืมใช่คือรับ
เอามาเท่านี้ก็รบกวนเวลาสาวนุ่นโดนแล้วเนาะก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะมีแต่ให้สาวนุ่นอ่าสมความปรารถนาเนาะมีผู้อ่าเข้ามาช่วยสาวนุ่นเนาะเพื่อสิได้ไปปิ้นไปปัวเนาะโดยสบายดีสาวนุ่น
สบายดี
เออสบายดีขอบใจหลายสนุนเด้อ
ใจหลายๆ
เจ้าเนาะผ่านไปนั่นก็แม่นการสอบถามเนาะข้อมูลเกี่ยวกับอาการของสาวนุ่นเนาะหรือว่าสาเหตุที่พาให้เพิ่นน่ะพิการแขนเนาะโดยก็ถ้าไผต้องการจะอ่าช่วยเพิ่นเนาะก็ติดต่อมาทางอานะเฟซเพิ่นเนาะหรือว่าติดต่อมาหาสาวบุญมาเนาะอ่าก็ได้เนาะโดย มาฮอดนี้สาวบุญมาก็ขอขอบมกขอบใจเนาะสำหรับผู้เบิ่งผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะที่ให้การติดตามสาวบุญมาสาวบุญมาก็ขอขอบมกขอบใจเนาะถ้าหากว่าสาวบุญมาหากใช้คำถามเนาะในการถามเนาะหากบ่ตรงกับอ่าประเด็นเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะก็ขอขอบมกขอบใจเนาะสำหรับทุกคอมเมนต์เนาะที่คอมเมนต์มาหาสาวบุญมาเนาะโดยแต่สุดท้ายนี้สาวบุญมาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ